หลังจากที่ได้ผ่านการฝึกฝน และได้รวมพลังแสดงออกให้พ่อครูได้ชมในวันที่ 7 พฤศจิกายน ชาวบ้านราชก็มีกิจกรรมการกายบริหารหลังทำวัดเช้าและทำวัดเย็นทุกวันค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมทำงานผู้อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ญาติพี่น้องที่ได้อยู่ทางบ้านได้ติดตามรับฟังธรรมะ คนนี้นี่นักศึกษาปวสสื่อนะคะ
จากอเมริกาก็บินไป อะไรนะคะ เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ ออสเตรีย เบลเยียม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี อะไรมาเรื่อยๆ จนถึงประเทศไทย 30 วัน 11 ประเทศ ปรากฏว่าพอมาถึงดอนเมือง ก็มองไปบนท้องฟ้าแล้วก็มองมาที่ดิน อ๋อ นี่ดอนเมืองเหรอ เมื่อเช้าอยู่ปารีส นี่จริงเหรอ โลกนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ภูเขาน้ำฟ้าเหมือนกันหมดน่ะ